สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกุมขมับหลังเห็นแบงค์พันเป็นชิ้นๆส่วนเจ้าไซบีเรียนตัวต้นเหตุทำเป็นนอนนิ่งไม่รู้เรื่อง เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนเลี้ยงสุนัขว่าพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้นั้นแม้จะมีนิสัยขี้เล่นเป็นมิตรกับมนุษย์และร่าเริงเสมอแต่สำหรับข้าวของในบ้านต้องเก็บให้มิดชิดเพราะหากประมาทเพียงนิดเดียวอาจจะกลายเป็นเรื่องเหมือนหนุ่มคนนี้ได้สมาชิก Facebook รายนี้ได้โพสต์ภาพของกระเป๋าสะพายของเขาที่ข้าวของข้างในกระจายออกมาจนหมดทั้งกระเป๋าเงินบัตรสำคัญต่างๆและเงินสดที่มีสภาพกลายเป็นชิ้นๆอย่างน่าใจหายแต่ตัวการไม่ได้ไปไหนไกลกับนอนนิ่งอยู่ข้างๆนั่นเองตัวการที่ว่าก็คือเจ้าตูบไซบีเรียนฮัสกี้ตัวนี้นี่เองหลังจากที่แทะแบงค์พันของคุณพ่อจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วก็คงคิดว่าหนีไม่ทันแน่ๆจึงตัดสินใจลงไปนอนทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่ในใจพ่อนี่แทบจะเลือกวัดให้ไปนอนอยู่แทนแล้วแถมยังแอบยิ้มเหมือนกับยังไม่สำนึกในสิ่งที่ทำลงไปซะอีกเจ้าของถึงกับโอดว่าเลือกแบงค์ได้ถูกจริงๆแบงค์แพงที่สุดด้วยถึงจะเอาไปแลกได้แต่ก็คงจะวุ่นวายไม่น้อยแน่เมื่อเรื่องราวเผยแพร่ออกไปก็มีหลายคนเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของเพื่อนสี่ขาที่บ้านที่มีนิสัยเหมือนกันและถูกจับได้ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นพันธุ์ไซบีเรียนเสมอไปพันธุ์อื่นๆก็แสบซนได้ไม่แพ้กันเลยเห็นทำหน้าตาแสบๆแบบนี้ถึงจะปวดหัวกับเจ้าตัวแค่ไหนแต่เชื่อว่าพ่อแม่ก็ลงโทษไม่ลงแน่ๆคงจะทำได้แค่เอาเงินไปแลกเป็นแบงค์ใหม่แล้วคอยป้องกันสัมภาระไว้ดีๆจะดีกว่าไม่อย่างนั้นแล้วอาจเกิดเหตุซ้ำสองได้ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากฮงฮงเวิลด์ขอบคุณครับ